เมื่อจิตใจคน ของเมืองก็ต้องฆาฎปัสสะวะชีโวด้วย สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมป้าฟองฟองสนานจามรจันทร์โหรสมัครเล่นก็กลับมาว่ากันถึงดวงเมืองของพวกเรา ซึ่งต้องฆาฎปัสสะวะชีโว ตั้งแต่ตอนที่แล้ว ว่ากันต้องมาตั้งแต่ 21 เมษายน 2566 และจะยาวไปถึง 21 เมษายน 2567 คือปีนี้ ด้วยพฤหัสบดี เป็นกาลกินีจร ทับลัคนาดวงเมือง ทางโหรก็ถือว่าต้องฆาฎนะคะ ตอนที่แล้วบอกไปแล้วทีนี้ไม่เฉพาะตัวเมืองเท่านั้น จิตใจของคนของเมืองก็ต้องฆาฎนี้ไปด้วย ป้าฟองก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เป็นความรู้เผื่อที่จะได้อะไรติดไม้ติดมือกันสักหน่อยนึง เมื่อการต้องฆาฎนี้จบไป เริ่ม 21 เมษายน 2567 เป็นต้นไป ก็อาจจะพอได้มองเห็นภาพ ทั้ง เกี่ยวกับลัคนาแล้วก็จิตใจคนในเมืองออกอาจจะปกติขึ้นนะคะ ว่ากันเลยดูภาพนะคะท่านที่เรียนโหร ขอบพระคุณมากที่มาเป็นแฟนๆ เป็น FC ให้กับป้าฟองที่ให้เกียรตินะคะ เพราะว่าอย่างที่ว่าป้าเริ่มเลยว่าวิชาโหราศาสตร์นั้น ยิ่งเรียนยิ่งล้ำลึก ป้าวงเล็บไว้เลยนะคะ แถมยิ่งเรียนเหมือนยิ่งไม่รู้ เปรียบเทียบคล้ายๆกับเรียนแพทย์กับจิตแพทย์ไปพร้อมกัน ไม่ใช่เราจะเป็นแพทย์หรือจิตแพทย์นะคะ เปรียบให้ฟังเฉยๆ ทั้งนี้เพราะว่าในดวงชะตาหนึ่งดวง โหรสามารถบอกลีลาชีวิต จุดอ่อนจุดแข็งในดวง โดยดูที่ลัคนาแล้วนะคะ ยังมีมิติลึกลงถึงการมองถึงจิตใจ หรือทางโหรเรียกกันว่าตนุเศษของเจ้าชะตาหรือดวงชะตานั้นๆด้วย เห็นไหมคะ ล้ำลึกล้ำลึก จึงถ้าเรียนรู้ดวงชะตาเพียงอย่างเดียว เปรียบเหมือนกับแพทย์ที่เรียนกายวิภาคศาสตร์เป็นพื้นฐาน แต่หาก เรียนลึกไปถึงวิธีการหาจิตใจ และวิธีการทำนาย หากเชี่ยวชาญพอ ก็จะคล้ายๆแพทย์ที่ต่อยอดเป็นจิตแพทย์ เห็นไหม เขาต้องเรียนกายวิภาคศาสตร์หมด ทั้งนั้นแหละ แพทย์ทุกสาขา หลังจากนั้นก็ต่อยอดทางจิตเป็นจิตแพทย์ รู้ลึกถึงจิตใจของเจ้าชะตาไปด้วย นี่ดวงชะตาคนก็เหมือนกันนะคะ คือรู้ลัคนาและพื้นฐานดวงเดิมแล้ว ก็ยังสามารถรู้ไปถึงจิตใจของเจ้าชะตาด้วย อันว่าจิตใจหรือตนุเศษทางโหรนี้ จะเป็นฟันเฟืองตัวเล็กๆ ที่ใช้ประกอบการทำนายลีลาชีวิต และการกระทำของเจ้าชะตา การกระทำถูกกำหนดโดยจิตใจ ก็จะสามารถบอกภาพรวมของชีวิตไว้ว่าจะออกทรงไหน บวกมากกว่าลบ หรือลบมากกว่าบวก เพราะว่าไม่มีดวงชะตาใดบวกหรือลบด้านเดียว เดี๋ยวงวดหน้าจะไปเน้นที่จิตใจนะคะ ว่าเป็นฟันเฟืองตัวเล็กๆที่สำคัญมาก ที่สำคัญมากนะคะ ถึงจะตัวเล็กๆแต่สำคัญมาก เป็นตัวกำกับวาสนาโหรบางท่านบอก บางคนไม่มีวาสนาก็เพราะตนุเศษ อ่อนแอ หรือเป็นกาลกินีบางคนไม่มีอะไรเลยแต่เพราะว่าวิธีคิด หรือตนุเศษเนี่ยเข้มแข็ง เขาก็สามารถที่จะพาชีวิตไปสู่สิ่งที่ ต้องการได้ เอาง่ายๆอย่างนี้สรุปให้ฟังง่ายๆ เพราะฉะนั้น เรามาดูวิธีการหาตนุเศษหรือหาจิตใจของดวงชะตาหรือแต่ละเจ้า ชะตากันนะคะว่าเมื่อก่อนเก่าโหรต้องเรียนวิธีค้นหาจิตใจหรือตนุเศษจากดวงชะตาต้องมีพื้นดวงเดิมก่อนแล้วก็ต้องหากันละว่าจิตใจหรือตนุเศษเนี่ยเป็นดาวอะไร แต่ทุกวันนี้สบายมาก แค่ใช้โปรแกรมที่ป้าฟองเคยบอกมาอยากจะให้ทำกันเป็นหมดทุกคนนะคะผ่าน www.พยากรณ์.com แล้วเลือกหัวข้อผูกดวงฉบับย่อเท่านั้นไม่ต้องมีชื่ออื่นตามหลัง เลือกเฉพาะผูกดวงฉบับย่อบางคนไปห่อเกินลงกาไปผูกแบบลาฮิลีไปบอกผูกอะไรอีกไม่ใช่นะคะมันเกิน ที่ ได้บอกไว้เอาแค่ผูกดวงฉบับย่อเท่านั้นป้อนข้อมูลวันเดือนปีเกิดจังหวัดที่เกิดเวลาที่เกิด บางทีก็ประเทศที่เกิดด้วย กดโอเค ก็จะได้รูปดวงชะตาเดิมในวงกลมด้านในที่เป็นเลขไทยรู้กันหมดทุกท่านแล้วนะคะรู้ที่สถิตของลัคนาและพิกัดดาวอื่นๆเป็นพื้นดวงชะตาเดิม ทีนี้โปรแกรมอันแสนวิเศษนี้ ก็จะหาตนุเศษหรือตัวแทนจิตใจของแต่ละดวงชะตาได้ไม่ยาก สมัยก่อนต้องคำนวณกันละตอนนี้ป้าฟองลืมวิธีคำนวณแล้วเพราะว่าเข้าแค่นี้ป้าฟองก็ดูแล้วเพราะว่าแค่ดูว่าเลขไทยใด มีเครื่องหมายบวกอยู่ข้างบน เลขหรือดาวนั้น จะเป็นตัวแทนจิตใจ หรือ ตนุเศษของดวงชะตานั้น เนี่ยนะคะ จะเป็นตัวแทน เลขที่มีเลข ไอตัวเลขไทยที่มีเครื่องหมายบวกอยู่ข้างบนนั่นแหละ เป็นตนุเศษ ตัวอย่างกลับมาที่เดิมที่เราถนัดคุ้นเคยดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ที่ถือกำเนิดเมื่อ 21 เมษายน 2325 เวลา 6:54 น.ที่ลัคนาสถิตราศีเมษนั้น มีเครื่องหมายบวกอยู่บนเลขหนึ่งเห็นไหมคะ ที่คุณหนุ่ยทำไว้ เลขหนึ่งไทย เลขหนึ่งนี้คือพระอาทิตย์ ดาวหนึ่งนี้หรือเลขหนึ่งนี้จึงเป็นตัวแทนจิตใจคนหรือเมืองคนในเมืองนั่นแหละโดยภาพรวมอ่ะใช้คำนี้ป้าฟองวงเล็บไว้ อ่านง่ายๆได้ว่าจิตใจคนไทยในภาพรวมที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยย่อมจะไม่เหมือนกันทั้งหมดนะคะแต่เป็นของเมืองโดยภาพรวมก็ออกอาการดาวอาทิตย์ คือรักอิสระ เกิดมาเพื่อเป็นผู้นำใจดีใจกว้างใจใหญ่ แต่จะอยู่ใต้บังคับบัญชาของใครลำบาก ปกครองยาก หาทางแหวกออกจากอำนาจที่ครอบงำ หรือดื้อใช้คำว่าดื้ออยู่ร่ำไป อยู่ร่ำไปนะคะ เนี่ยอาการละคนไทยอ่ะ พระอาทิตย์อ่ะ ใจดีใจกว้างใจใหญ่อ่ะ พระอาทิตย์เป็นตัวแทนภพที่ห้าปุตตะของเมือง อาการชอบเสี่ยงซึ่งเป็นหนึ่งในอาการภพนี้ก็เต็มเมืองสังเกตได้จากวันที่ออกลอตเตอรี่หรือออกหวย หรือการลงทุนต่างๆเช่นหุ้นทอง หุ้นหรือทองใช้คำว่าหรือนะคะ ก็จะออกแนว คนเสี่ยงมากกว่าใช้เหตุผล แถมชอบบันเทิงเฮฮาคนไทยน่ารัก <laughs> ไปไหนก็คลึกครื้น <laughs> ป้าฟองไม่บอกหรอกว่าประเภทชิงฉับทัวร์ คนไทยคลึกครื้นชอบบันเทิง <laughs> จะมีคนเครียดเครียดอยู่ไม่กี่คนเช่นป้าฟองเป็นต้น แหวกกฎเขาออกมา คนไทยปกติเฮฮาอารมณ์ดี พระอาทิตย์อยู่ด้วยกับลัคนา ทางโหรเรียกกันว่ากุมลัคนาตัวกับใจจึงอยู่ด้วยกัน ทำให้มีความเป็นตัวตนคนในเมืองสูง แถมพระอาทิตย์นี้ ได้มาตรฐานสูงจัดคืออุดด้วย เพิ่มความเป็นตัวของตัวเองอย่างสูงจัดของคนในเมืองมากขึ้นไปอีก นี่อ่านง่ายๆเอาสั้นๆ อ่านได้หลายอย่างมากจนบางทีเนี่ยป้าฟองก็งงๆว่าจะออกทรงไหนดีเพราะว่าหนึ่งความหมายตัวเลขเนี่ยออกได้หลายทางมากมันจึงเป็นที่มาของที่เขาบอกว่ายิ่งเรียนมากเหมือนยิ่งไม่รู้ จริงๆเพราะว่าความหมายตัวหนึ่งตัวเลขทางโหรเยอะจริงๆเยอะมากๆเลยนะคะต้องจำต้องจดกันแถมทำนายออกเรื่องหนึ่งทำนายไปเรื่องหนึ่งอาจจะออกเรื่องหนึ่งได้ด้วยซ้ำไป แต่ว่าโดยสรุปโดยรวมว่าอาการจิตใจคนไทยที่อยู่ ในเมืองก็จะเป็นอย่างนี้แหละแล้วก็จะอยู่คู่กับเมืองตลอดไปจนกว่าจะไม่มีเมืองรัตนโกสินทร์ ตัดตอนมาที่ตั้งแต่วันเกิดเมืองที่ 21 เมษายน 2566 เป็นต้นมา ที่พฤหัสบดีกาลกินีจร เดินในราศีเมษทับลัคนาเมืองและโป๊เชะ ทับพระอาทิตย์ ตัวแทนจิตใจของคนเมืองด้วย อาการต้องฆาตทางโหรที่เรียกว่าปัสสาวะชีโว จึงเกิดกับจิตใจคนในเมืองพาให้กระทบกระเทือนผันแปรไปด้วยเช่น ปรากฏการณ์แรกความผันแปรทางจิตใจส่งผลถึงการกระทำของประชาชนคือ ผลการเลือกตั้งเมื่อ 14 พฤศจิกายน 2566 ที่พรรคก้าวไกลมาเป็นอันดับหนึ่ง พรรคเพื่อไทยมาเป็นอันดับสอง ฝ่ายอนุรักษ์นิยมจืดจ๋อยสนิท แล้วหลังเลือกตั้งยิ่งสนุก นะคะสนุกมาก จิตใจผันแปรกันมากเมื่อกองเชียร์กองแช่ง ทุกฝ่ายผลัดกันโฮผลัดกันเฮ ผลัดกันเฮแล้วผลัดกันโฮด้วยการเลือกผู้นำฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหารที่ผิดฝั่งผิดฝาไปหมด มันกระทบไปหมดเลย ตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างคือวัยรุ่นเด็กๆในเมืองคนเด่นๆที่พระอาทิตย์เป็นตัวแทนภพที่5ปุตตะที่ถูก พฤหัส กาลกินีจรทับนั้น ฝ่ายที่ อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับอารมณ์ความปกติในเมืองขึ้นสู่กระแสสูงจัด กระทบกระเทือนชนชั้นปกครองเช่นกรณีการมาของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ กลุ่มทะลุวังล่าสุด ถึงขั้น รบกวน ขบวนเสด็จพระราชดำเนินก็มี พฤหัสบดีเป็นเจ้าของการแผ่ขยาย เมื่อเป็นกาลกินีทับดาวจิตใจเมือง อารมณ์ส่วนใหญ่ของคน จึงออกมาแนวตรงกันข้ามกับการแผ่ขยายคือใจแฟบมากกว่าใจฟู ดูได้จากตลาดหุ้น หนึ่งในอาการความเสี่ยงหรือเก็งกำไร ซึ่งเป็นอาการของภพที่5ปุตตะที่พระอาทิตย์เป็นตัวแทน ก็ต้องคาดไปด้วย ดัชนีตลาดหุ้นจึงออกอาการเดินหน้าหนึ่งถอยหลังสองมาตลอดเลย นี่คือตัวอย่างป้าฟองก็ยกตัวอย่างสองตัวอย่างเท่านั้น ส่วนอาการของพฤหัสบดีกาลกินีจรทับจิตใจคนเมืองรอบนี้ จะจบลงในวันที่ 21 เมษายน 2567 หลังจากนั้นจิตใจและอารมณ์คนในเมืองจะปกติขึ้นจะโปร่งขึ้น ปกติขึ้นแต่ไม่รู้ว่าจะออกทรงไหน มันต้องดูกันอีกหลายปัจจัยมากเพียงแต่มันจะปกติขึ้น ไม่ต้องคาดที่เรียกกันว่าปัสสาวะคาดชีโวอีกรอบนี้ ดูกันเป็นรอบๆไปนะคะ โป๊เชเนี่ยลัคนาเมืองก็โดน ตั้งแต่ 21 เมษายน 2566 จิตใจของคนในเมืองก็โดน เห็นไหมคะ โดนเข้าไปสองซับสองซ้อนเลย โดนเข้าไปหนักหน่วงนะ ก็เลยเกิดผันแปรกันอุตลุด เช่นเดียวกับเมือง มันก็จะจบลงสำหรับรอบนี้ ก็จะพ้นจากคาดปัสสาวะชีโวพร้อมกันกับ จิตใจ ในวันที่ 21 เมษายน 2567 ในระยะเวลาอีกไม่กี่เดือน ส่วนคำทำนายอะไรที่คาดว่าจะเกิด หลังวันเกิดเมืองปีนี้ป้าฟองทำนายไว้ในไทยโพสต์ตั้งแต่ปลายปี 2566 แล้ว ในชื่อดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ 2567 โดยภาพรวม เอาไว้ใกล้ๆจะเน้นย้ำให้อีกครั้ง ส่วนตอนหน้า จะพาให้รู้จักกับอาการจิตใจ ของคนคร่าวๆ ในเมื่อเราก็สอนวิธีหาลัคนากันแล้ว และตอนนี้ก็สอนวิธีดูตัวแทนจิตใจแล้ว เลข เครื่องหมายบวกอยู่บนเลขอะไร ก็พอจะรู้จะบอกรายละเอียดให้จะได้ดูจิตใจตัวเองว่าเป็นทรงไหน อย่างป้าฟองเนี่ย ปกครองยาก มีวิญญาณของความเป็นกบฏอ่อนๆ ไม่ชอบเป็นผู้นำแต่ก็ไม่ชอบอยู่ใต้บังคับบัญชาใคร ก็มันจิตใจแบบพระอาทิตย์ชัดๆนะคะเอาดีไม่ค่อยได้เท่าไหร่ถือยศถือศักดิ์มากมาย ตอนนี้อาจจะ สั้นหน่อยดีบางคนบ่นว่ายาวก็เลยเล่นกันสั้นๆนี่แหละเจอกันใหม่ตอนหน้านะคะมารู้จักอาการของจิตใจของตัวเองคร่าวๆสำหรับแต่ละดวงชะตาหาง่ายแล้วก็เอาไปจับง่ายๆเท่านั้นดาวอะไรเป็นดาวจิตใจมันก็มีอยู่ไม่กี่ดวงเท่านั้นน่ะมันเป็นกลุ่มประเภทของคนแต่ในรายละเอียดแต่ละดวงชะตาจะแตกต่างกันมากอย่างกับฟ้ากับดินนะคะไม่เหมือนกันเลยแต่ว่ามันได้รู้คร่าวๆมากจริงๆว่าจิตใจเป็นยังไงเพราะว่าอย่างที่บอกว่าจิตใจมันเป็นเรื่องของการนำวาสนามาสู่ชีวิต แล้วป้าฟองก็จะใส่ไว้ในตอนหน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ